นั่งรถไปตลาดนัดกันจ้า
ไปกันเลย Let's go.
Let's go.
ตอนนี้ก็ กำลังขับรถไป
ตลาดนัด
ใช่แล้ว ตลาดนัดใหญ่มากเลย
ตลาดนัดใหญ่มากเลย อยู่ที่ บ้านไผ่
ใช่แล้ว เรากำลังขี่รถไปบ้านไผ่นะคะ รัก ตัวตา ฝรั่งมีเช่าไหม
ฮะ
ฝรั่งมีเช่าไหมคะ
ไม่ ไม่มี
ไม่มี แล้วใครบอกเพลงได้อ่ะ แล้วใครบอกเพลงได้ไหนคะ
เนี่ยค่ะ
นะ
ฮะ
จะเพิ่มมือคลิปนาเบนเดอร์
คลิปเอ้ย
จะมือบ่
ทำไม
แล้ว
เอ้ยมาทำไมไม่รอกัน
ซัมเมอร์เวียบ่เด็กแว้นเนาะลงข้างทางค่ะ
ทำไม ใครล้ม
นี่
เตี่ยหนุ่ม
เอสี่นะ
เตี่ยหนุ่มต้องแม่ต้องโก
เออ
รางวัลเตี่ยหนุ่ม
เขาเอ้ยเอ้ยล้ม
เอ๊ะกี่ทำไมเจ๊ กระซัมเมอร์โทรศัพท์เวียบ่กระซัมเมอร์บ่มือคลิปกี่วะ
อ้าวใครถ่ายอ่ะ
ถ่ายตุ๊กกี่โอยไทย
อ๋อ
จะเป็นสกอยจะเป็นสกอยกับเด็กแว้น
อืม อื
สกอยจ้าเมื่อลังมีจึงบาท
ม น่าแค่เถอะ
อีก
ไอ้แค่ก็เนียนบอลเนาะ
อืม
เลยอีนี่
ไม่เดี๋ยวขาไปเอาใหม่นะเว้ยคนถือกล้องอยู่ข้างหลังไม่เห็นเลย
ปัวหลังชื่อปัวหลังดู
<laughs> สว่างไอ้หนูสว่างไอ้ เอาอะไรอีกเนาะ เอาอะไรอีกล่ะผัก อันนี้มั้ง เห็นอะไรว่าชแวบชแวบเมื่อกี้ เอาอันนี้อันนึง อันนี้อันนึง ซื้อไปไว้มันจะอันนั้นบ่ อันนี้อันนั้น มะเขือได้แล้วเนาะ
นี่แหละแม่ยายเหลืออยู่เฮือนแสบ
อะไรคะ เยต้าหมดไป 1,300 บาทจ้ะ ตอนแรกว่าซื้อแต่ผัก ซื้อแต่ผัก พอดีเดี๋ยว โชเฟอร์มาร้าน ขายเนื้อ <laughs> ดูดิ อุ้ยใส่ปลาคนละอันมันเนี่ยมันเหม็นคาว เอาปลาออกมา โชเฟอร์มาร้านขายเนื้อ มาได้เนื้ออีก
ตอนนึงค่ะ
1,024 บาท มีแต่เนื้อ
ใช่
ตอนแรกซื้อแต่ผัก พอดีโชเฟอร์มาร้านเนื้อมาได้เนื้อหมดเป็นพัน ตอนแรกซื้อแต่ผักหมดไป100 กว่าบาท ไปตลาดนัดมาได้อะไรมามั่ง มาค่ำเลยทิ้งไว้ก่อนทำกับข้าวให้พี่หมื่นก่อน พี่หมื่นจะกินแพนเค้กยายเลยทำแพนเค้กใส่ทุเรียนด้วยนะคะ ทำให้พี่หมื่นกินกับแยม ทำสองแผ่นพอ วันนั้นกินพี่หมื่นติดใจใส่ทุเรียนให้ วันนี้ไม่ได้บอกหรอกเขาบอกแต่ว่าจะกินแพนเค้กยายก็เลยมีทุเรียนเลยใส่ให้เขาอีก มาทำกับข้าวเสร็จแล้วนี่แป้งเอาไปตัดทำไอ้นั่นแพนเค้กให้พี่หมื่น ได้แป้ง ได้นม ปลาซาบะ ไข่ หมูสามชั้นกับ หมู สันคอแล้วก็ น่องไก่ เนาะ แล้วก็หอยแมงภู่4 กิโลเดี๋ยวจะนึ่งตอนนี้แหละไปให้ลูกชายแล้วก็พวกผักต่างๆเนี่ยเนาะ ใบมะกรูดเอามาไว้นึ่งหอยแมงภู่ตอนนี้แหละเก็บจากวัดจินตรา เนาะ นี่แหละแล้วก็ได้ไก่ ทอด ว่าจะเอาให้พี่หมื่นกินพี่หมื่นเขาบอกว่าเขาจะกินไอ้ แพนเค้กก็เลยทำแพนเค้กให้กินตัวนี้จะเอาไปให้ลูกชายยายไปกินตอน นี้กับตอนเย็น ไปตอนเช้าแล้วก็จะนึ่งหอยแมงภู่กินเล่นๆเนาะวันนั้นสั่งมากินมันอร่อยดี ไปเดี๋ยวจะนึ่งไว้เราไปเข้าสวนไปเอา รากผักชีมาตำน้ำจิ้ม เดี๋ยวจะนึ่งหอยแมงภู่ไว้ก่อน เสร็จแล้วเพื่อนๆไป วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวหรอกนี่ได้ หอยแมงภู่กับ โครงไก่ทอด นะ ตัวใหญ่ๆอวบๆมาเด้อกินกัน น้ำจิ้มซีฟู้ด